ครับ พันล้านการช่างครับวันนี้ มีงานเข้ามาตัวหนึ่งครับ ก็พอดีลูกค้า เอามาส่งไว้ครับ ไปนาครับไม่อยู่บ้านกลับมา ก็แม่บ้านบอกว่า น้ำไม่เข้าเครื่องครับ นะครับรุ่นนี้ครับ ใครที่มีปัญหาครับน้ำไม่ไหลครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยเปิดปกตินะครับ เสียงปั๊มน้ำก็ปกตินะครับ การหมุนเครื่องก็ปกติ ก็ เบื้องต้นก็จะ ถอดตัวนี้นะครับวาล์วน้ำ มาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวไปดูการถอด และวิธีถอดเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ถอดออกมาจากเครื่องครับ นี่ครับก็เราก็จะมาดูเบอร์นะครับตรงนี้ นะครับ เป็นเบอร์ นะครับนี่ เป็นรหัสของมันนะครับ DC6200311C นะครับ แต่มันตัวนี้มันจะใช้ไฟอยู่220นะครับ220โวลต์ถึง240นะครับ สังเกตให้ดีนะครับเวลาไปซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ตัว12โวลต์ครับเปรียบเทียบ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของ12โวลต์นะครับ นี่ครับไม่ชัดนะครับ แป๊บหนึ่งครับให้กล้องจับก่อนครับ นี่นะครับ12โวลต์มันจะเขียน DC 12โวลต์ตรงนี้นะครับ อย่าซื้อมาผิดนะครับถ้าจะเปลี่ยนครับ ตัวนี้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเข้าทางซักนะครับ อันนี้น่าจะทางล้างครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะได้ลองให้ดูนะครับ อันนี้ใช้ไฟบ้านตรงเลยนะครับไฟ220แล้วก็มาต่อ เหมือนที่เราต่อเข้าเครื่องครับ นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ นี่ลักษณะนี้ครับ แล้ววิธีลองครับก็ ใช้สายปลั๊กแบบนี้ครับปลั๊กเก่าเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็จะมาต่อหัวจำไว้นะครับ เนี่ย แล้วก็มาเสียบเข้าขั้วเลยขั้วไหนก็ได้ครับ ขั้วไหนก็ได้ครับเสียบไปเลย พอเสียบเสร็จแล้วก็เปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำแล้วก็ไปเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กปกติเลยครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ เปิดน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันจะตันครับเนี่ยไม่ออกครับ เนี่ย มันจะถ้ามันดีตัวนี้ถ้าตัวนี้ดีนะครับมันก็จะ มีเสียงกระตุกนะครับ ถ้ามันเสียมันก็จะนิ่งเลยไม่มีกระตุกกระตึกเวลาเราจับสายตรงนี้นะครับจับดู ความรู้สึกว่ามันกระตุกได้ ครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตัวนี้ฝั่ง ซักล้างครับตัวล้าง เนี่ยเสียบไฟนะครับ เนี่ยครับ ตันนะครับ มาแล้ว จะมีจังหวะเนี่ย ครับก็เดี๋ยวถอดล้างครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการแกะนะครับ ครับ ก็มาดูการแกะตัวนี้ออกนะครับ ก่อนที่เราจะล้างปั๊มข้างในนะครับ แล้วก็มีไขควงครับเอาปลายแบนนะครับ นี่ครับงัดตรงนี้เลยนะครับ งัดขึ้นเลยนะครับ หลุดแล้วงัดขึ้นเลยครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ดึงเลยครับ เนี่ยดึงออกเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้นะครับมันจะอยู่ข้างในครับตัว วาล์วมันนะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับตัวนี้ เปิดปิดไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ใช้ครีมนะครับครีม จับ ปลายๆนะครับเนี่ยอย่าบีบแรงครับ เดี๋ยวมันจะท่อมันจะยุบ บิดทวนเข็มนาฬิกาครับ เนี่ย มันตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ เราจับอย่างนี้แล้วก็บิดขึ้นอย่างนี้นะครับ ทวนเข็ม จับดีๆนะครับ แน่นๆแต่อย่าแรงครับ เนี่ยครับหลุดแล้วเนี่ย นะครับหลุดแล้ว พอมันเคลื่อนได้หน่อยแล้วก็หมุนได้ครับเนี่ย เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็แกะออกมาล้างเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ จับแน่นๆแต่เบาๆมือนะครับอย่ากดเยอะ พอมันหลุดก็พอครับ ปิด ทวนเข็มครับ เนี่ยก็หมุนเลยครับเนี่ย นะครับมีคราบ ปูนคราบอะไรอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ไปล้าง เอาแปรงขัดนะครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยตัวนี้ เนี่ยครับ มันจะมีคราบขาวๆเห็นไหมครับ มันจะทำให้ตันตัวนี้มันไม่ดูดไม่ขึ้นนะครับดูดขึ้นลงขึ้นลงไม่ได้นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวล้างเลยครับ แล้วเราก็มาล้างนะครับ ก็เปิดน้ำเบาๆนะครับ ตอนแกะออกก็ระวังนะครับ ค่อยๆแกะนะครับมันมีสปริงครับ เนี่ยครับ มีสปริงด้วยนะครับ นี่ครับสปริง ระวังมันหลุดหายนะครับ แกะสองข้างนะครับ นี่ครับสปริง ก็ล้างก็ใช้สบู่ถูก็ได้ครับ ใช้แปรง ขัด ดีๆนะครับ ขัดคราบ หินปูน กับตะกอนนะครับ ก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนใหม่ก็ซื้อยกชุดนะครับ ก็มีราคาถูกราคาแพงก็มีนะครับก็100 กว่าบาทยัน400-500ก็มีนะครับแล้วแต่ของแท้ของเทียมนะครับ ถูให้สะอาดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ถูเบาๆนะครับ พอสะอาด อย่าถูแรงครับเดี๋ยวมันพัง อันนี้ซ่อมเบื้องต้นนะครับ กรณียังไม่มีงบนะครับซื้อใหม่ ก็แก้ไขใช้ไปก่อนครับ ถ้าอาการเป็นตัวนี้ ตัวเดียวมันก็ซ่อมปุ๊บมันก็จะหายเลยครับอาการน้ำไม่ไหลครับ มันก็มีหลายอาการก็ต้องเช็คให้ดีครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เอาน้ำฉีดลงไปหน่อยนะครับ ดูครับเพื่อมีเศษอะไรอยู่นะครับ ระวังอย่าให้มีเศษนะครับ เดี๋ยวมันจะดูด ไอตัวลูกสูบตัวนี้มันขึ้นนะครับลูก เหล็กเนี่ย ก็โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปประกอบกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลยนะครับ ก่อนที่จะประกอบก็ผมก็จะยิงส่วนแหนกหน่อยนึงครับ น้ำมันครอบจักรวาล เข้าไปในรูนะครับ ก็ใส่สปริงก่อนครับ สปริงแล้วลูกสูบมันนะครับลูก เหล็ก มันก็จะเด้งดึงเด้งดึงขึ้นอย่างนี้ครับ ใส่ลูกยางครับ ใส่แล้วก็ดันให้มันเข้าขอบ เนี่ยก็จะอยู่อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เนี่ยครับ เรียบร้อย แล้วก็ประกอบครับตัวนี้เราก็ไปล้างด้วยนะครับล้าง ดูครับเผื่อมีสกปรกอยู่นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับก็ใส่ หมุนหาจังหวะมันนะครับ มันจะมีบ่าเขี้ยวตรงนี้นะครับเขี้ยวเล็กๆตรงนี้นะครับ เขี้ยวมัน ครับเขี้ยวเล็กๆตรงนี้นะครับใส่ให้ตรงร่องกัน มันจะได้ลงไปง่ายครับเนี่ย ลงไปแล้วก็หมุนเลยครับ หมุนแล้วก็ใช้ครีมหมุนตึงๆมือนะครับ นี่ครับ จะตึงมากครับเดี๋ยวมันพัง ตัวก็ทำเหมือนกันครับ ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ไป กดไปเลยครับใส่ ให้มันตรงร่องตรงนี้มันจะมีตัวล็อกตรงนี้อยู่นะครับ ร่องล็อก ตรงนี้ก็เหมือนกันครับใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับเหมือนกัน เนี่ยเรียบร้อยครับ เช็ด ทำความสะอาดครับเผื่อมันเปียก ป้องกันอันตราย ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะลองเครื่องครับ จะลองครับเมื่อกี้ตันนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ จากเราซ่อมเสร็จนะครับ เสียบเลยนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ออกเลยนะครับพุ่งเลยครับ เนี่ยครับ ถือว่าผ่านครับอย่างนี้ แก้ไขใช้เองเบื้องต้นก่อนครับ แล้วดูอีกข้างหนึ่งครับ เนี่ย ครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเสียบไปแล้วความรู้สึกไม่มีอะไรกระตุกกระติกนะครับ ถือว่าตัวนี้เสียนะครับ ก็ ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ก็ได้หรือจะเปลี่ยนยกชุดก็ได้ครับแล้วแต่ครับ ก็ เรียบร้อยครับ จบงาน ครับเดี๋ยวจะพามาดูตัวเสียนะครับเนี่ย อันนี้น้ำเปิดแล้วนะครับเนี่ย นะครับเสียบไปก็ไม่ออกครับเนี่ยตัวเสีย เนี่ย ไม่มีการกระดุกกระดิกนะครับเนี่ยเงียบ นะครับ ฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยครับ ไม่ออกครับน้ำไม่ออก ตัวเสียนะครับ น้ำเปิดแล้วนะครับเนี่ยน้ำ เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ เดี๋ยวจะว่าน้ำไม่เปิดครับเนี่ย นี่ครับ แรงดันน้ำอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวปิดก่อนครับ จะให้ดูอาการเสียนะครับตัวนี้ นี่ครับมีอาการแตกครับตรงนี้เนี่ยสองข้างเลย มีอาการแตกครับ ก็คือเสียไปแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนนะครับสองตัวนี้ ถ้าไม่งั้นก็ซื้อยกชุดแบบนี้เลยนะครับ ซื้อให้ตรงรุ่น แล้วแต่ชอบนะครับเปลี่ยนเฉพาะนี่หรือจะเปลี่ยนยกชุดก็ได้ครับ